ประเทศแม่งเละแล้วอ่ะตายเป็นตัวตัว เรา มาเจอแบบนี้สามสี่ปีผักไทยนี่ถือว่าตายเลยนะการตรวจสอบนำของเข้าไทยอ่ะแม่ง มันทำอะไรกัน แต่เวลาเราเอาของไทยออกไปอ่ะไปบ้านมันอ่ะโอ้โหแม่งแบนสารนู่นนี่นั่นยับเยินทำไมกฎหมายเราต้องไปให้ค่าเรื่องตรงนี้แบบต่ำมากอะเรื่องการนำสินค้าเข้ามาจากประเทศอื่นเข้ามาไทยเรื่องของการตรวจสารเนี่ยคุณรู้ทั้งรู้นะว่าสารน่ะที่เขาเอาชุบพืชผักหรือผลไม้เนี่ยในย่านการเกษตรทั้งหมดแม่งเป็นสารที่มันทำให้คนที่เรากินน่ะเหมือนตายผ่อนส่งอ่ะ นะครับ หน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะผมไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปใส่ใจอะไรผมเป็นผมเป็นเกษตรกรอ่ะผมก็อยากให้หน่วยงานเนี่ยที่แบบมีอำนาจมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณช่วยตรวจสารเอาเข้าของเขาด้วยตรวจให้มันละเอียดแล้วแบนแม่งจริงๆจังๆเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแม่งไม่กล้าแบนเพราะแม่งมีผลประโยชน์ส่วนตัวอยู่แล้ว มีมันได้เงินอ่ะแม่งเป็นอำนาจของเงินอย่างเดียวพอเป็นอำนาจของเงินเสร็จแม่งตกเป็นอำนาจเป็นลูกน้องคนจีนไปโดยชอบธรรมเลยทุกวันนี้ รวมไปทุกอย่างนะประเทศแม่งเละแล้วอ่ะวอนเถอะขอร้องเลยแม่งเอาให้แม่งมีความพอดีตรวจสอบตรวจสอบให้มันจริงทำอะไรให้มันจริงจังเลยทุกวันนี้แม่งถ้าปล่อยถลำลึกไปนะภายในปีนี้นะผมบอกเลยเลยแม่งไม่เหลือแล้วตายเป็นตัวตัวมะม่วงตายทุเรียนตายปุ๋ยยาอย่างนี้ถ้า จะนำเข้าทั้งหมดเลยก็บอกประชากรเลยคุณไม่ต้องปลูกแล้วใครมีที่ดินเนี่ยให้คนจีนมาเช่าเลยให้คนจีนมาลงทุนทำแล้วก็ให้เขาทำขายของเขาให้คนไทยกิน ง่ายเลยถ้าอย่างเงี้ยแม่งให้มันบรรลัยก็ให้มันบรรลัยกันไปให้หมดเลยถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มันไม่เหลือแล้วครับอีกหน่อยลูกหลานแม่งอยู่ไม่ได้แน่ฟังผมไว้เลยจากผมเองเป็นคนที่ทำเกษตรอะผมไม่เคยท้อเลยนะไม่เคยเหนื่อยแล้วก็ไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่าแม่งจะเกิดสภาวะหรือเหตุการณ์แบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่าแม่งนำเข้ามาทีเป็นตู้แล้วของอยู่ในตู้เนี่ยเป็นสิบวันแม่งยังไม่เหี่ยวแย่ ถึงเป็นแบบนี้ต่อไปถือว่าแย่นะครับ ถ้าหน่วยทางรัฐไม่แก้ไขเตรียมรับชะตากรรมกันได้เลยเกษตรกรทุกคนทั่วประเทศไม่ต้องไปพูดถึงข้าวเคอเขาประท้วงกันชิบหายไวป่วงหมดเนี่ยใครดูว่าราคาแม่งจะเป็นยังไงข้าวโพดแป้งข้าวโพดอะไรจะมีลูกเล่นอะไรอีกใครดูเหอะ โอเคครับไปแล้ว